รูปคู่สองเรามันยังคงอยู่
สวัสดีครับ
วันนั้นที่เราได้จูบภาพนั้นยังจำได้อยู่
ผมนายศิวกรกรนานันท์จากสาขาไอที
ฉันรักเธอที่สุดวันนี้ไม่มีเธออยู่
รุ่น 60 หมู่ 1 รหัส 024 จะมานำเสนอ
เธอทิ้งไว้เพียงอดีต
โปรแกรมระบบการเช่ารถนะครับ Rent Car System
ฉันยังวนในลูปที่มันไม่ลบเธอไปสักที ไม่ลบเธอไปสักทีนะ
โปรแกรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ
ฉันคิดถึงมาเป็นปีแล้ว
เสนออาจารย์ดร.นัฐพงศ์ ส่งเนียมนะครับ
ทุกเรื่องมันเป็นความผิดฉัน
จัดทำโดยตามนี้เลยครับ
ขอโทษที่ทำเธอผิดเคยเอาแต่ใจกับเธอมามากไป เธอยังทนยังห้ามใจไม่เคยสนเลยเธอไปให้ไกล
โดยโปรแกรมของเรานะครับจะเวลารันเริ่มต้นมาจะเริ่มที่หน้าล็อกอินนะครับ
ไล่ให้เธอไปให้ไวเพิ่งมารู้ตอนที่มันสายไป
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องล็อกอินเข้าไปก่อนครับ
ตอนนั้นทำไปได้ยังไง ฉันผิดเองที่ปล่อยเธอง่ายไป
ส่วนโค้ดหน้าล็อกอิน
ผิดเองที่ทำเป็นได้ใจ ไม่เคยรู้เลยว่าเธอรักมาแค่ไหน
จะมี connect.database นะครับ
วันวันเอาแต่เมาเป็นแบบเนี้ยเธอไม่ไหวเธอเองก็เจ็บช้ำทนแล้วคนอย่างฉันพยายามที่จะรั้งเธอไม่ฟังคนอย่างฉันสักนิดเลย
connect นี่คือคลาส connect database ที่เรียกมาเป็น connect นะครับ แล้วก็เอา connect เนี่ยเรียกฟังก์ชันในคลาส connect database ต่อๆไปครับ
มันผิดที่ฉันเองที่ไม่เคยสนใจเธอ โอ้ ทำได้แค่คิดถึงเธอในวันที่เธอเมิ
อันนี้จะเป็นคลาสที่ใช้ทำการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ
น เฮ้ คิดถึงในวันที่เธอเมินโอ้ทำเพลงแล้วคิดถึงเธอเหลือเกิน
นี่ครับ จะเป็นคลาสที่ใช้ทำการเชื่อมต่อฐานข้อมูลครับ
วันนี้ก็ยังรักเธอเหมือนเดิมคงไม่มีใครที่จะเหมือนเธอ
ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นการ
คู่สองเรามันยังคงอยู่
ดึง password
วันนั้นที่เราได้จูบภาพนั้นยังจำได้อยู่
เพราะว่า field password ไม่สามารถ get string มาปกติได้นะครับก็เลยต้อง
ฉันรักเธอที่สุด วันนี้ไม่มีเธออยู่
new string password get password ครับ
เธอทิ้งไว้เพียงอดีต ฉันยังวนในลูปที่มันไม่ลบเธอไปสักที
แล้วก็ id เท่ากับ
สองเรามันยังคงอยู่
connect check login
วันนั้นที่เราได้ จูบภาพนั้นยังจำได้อยู่
username get text
ฉันรักเธอที่สุด
pwd.toString นะครับ
วันนี้ไม่มีเธออยู่
อันนี้ก็คือ
เธอทิ้งไว้เพียงอดีต
จะเป็นฟังก์ชันในการเช็ค
ฉันยังวน ในลูปที่มันไม่ลบเธอไปสักที
username password นะครับ
เรื่องเราจะเป็นยังไง มันก็ขึ้นอยู่ที่เราขอโทษขอโทษจริงๆ ที่ฉันชอบทำตรงนี้เงาเธอก็คงจะเบื่อ เธอก็เลยเลือกจากไป ฉันมันไม่ได้เพื่อตั้งแต่เธอไปฉันแม่งก็อยากตายรูปเราเธอเลือกที่จะลบ
จะเป็นฟังก์ชันในการ
เจ็บช้ำไม่มีใครมาประคบ เป็นยังไงบ้างหลังจากนอนท่านี้แม่งก็ยังเหงาไม่ยังเศร้าไม่ยัง
เช็ค username password นะครับ
alone รูปเราเธอเลือกที่จะลบ
อันนี้คือ
เจ็บช้ำไม่มีใครมาประคบ
เลือกทั้งหมดจาก member table นะครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากนอนท่านี้แม่งก็ยังเหงาไม่ยังเศร้าไม่ยังคู่สองเรามันยังคงอยู่
where username เท่ากับสิ่งที่เรากรอกมาและ password เท่ากับสิ่งที่เรากรอกมานะครับ
วันนั้นที่เราได้จูบภาพนั้นยังจำได้อยู่
แล้วก็จะรันรันรันไปเรื่อยครับ
ฉันรักเธอที่สุดวันนี้ไม่มีเธออยู่
อันนี้คือเอาแทนค่าสงสัยครับ
เธอทิ้งไว้เพียงอดีต ฉันยังวนในโลกที่มันไม่ลบเธอไปสักที
แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีการ return ค่า id เก็บค่า id ไว้เพื่อว่าจะได้รู้ว่าลูกค้าคนไหนเป็นผู้เข้าใช้นะครับ แอดมินคนไหนเป็นผู้เข้าใช้เพื่อได้ตรวจสอบถูกครับ ส่วนอันนี้คือการเช็ค stat นะครับ คือ Database ของเรานะครับ จะมีการแบ่ง Database ของ Member Table นะครับ จะมีการแบ่ง Status ระหว่าง Admin กับ Customer นะครับ จะทำให้สะดวกสบายต่อการล็อกอินของ Admin กับ Customer เมื่อ Admin กรอก ID หรือ Password เข้าไปนะครับ ในหน้าล็อกอินก็จะไปหน้า Admin แต่ถ้าเมื่อ Customer กรอก ID Password เข้าไปในหน้าล็อกอินก็จะไปสู่หน้า Customer นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นการเช็คนะครับว่าถ้า ID เท่ากับ 0 เนี่ย คือแปลว่ามันไม่มี เพราะว่าใน Database ผมมันเริ่มไปที่ 1 แล้ว ก็เลยใช้ 0 เป็นค่า default ในการเช็คนะครับ ส่วนอันนี้เป็นการ test ID เฉยๆครับ เมื่อกดปุ่ม Register หน้า Login นะครับ จะสั่งให้ทำการลิงก์ไปหน้า Register set visible เท่ากับ true แล้วก็หุบหน้านี้ลงนะครับ ส่วนอันนี้คือฟังก์ชันที่เอาไว้เก็บ ID เพื่อลิงก์ไปทุกหน้าครับ ผมจะโชว์ตัวอย่างการล็อกอินนะครับ เช่น username qwe นะครับ password qwe นะครับ ถ้าล็อกอินสำเร็จจะขึ้น connect นะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีบอกสถานะลูกค้าครับ ส่วนเมื่อกด Register นะครับ ก็จะมีหน้าให้กรอก first name last name username password repassword นะครับ ตรงโค้ดตรงนี้เราดัก password กับ repassword นะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงกันก็จะไม่สามารถ register ได้ แล้วก็ถ้ากรอกข้อมูลในนี้ไม่ครบก็ไม่สามารถ register ได้เช่นกันนะครับ อันนี้สมมุตินะครับ เป็น test 1 first name นะครับ นามสกุลก็เหมือนกันเลย test 1เฮ้ยนามสกุลเป็น yo 1นะครับ username เป็น test password เป็น test สมมุติว่าอันนี้ผมจะใส่ไม่ตรงกันนะครับ เป็น twe ปั๊บ นี่นะครับ ก็จะมีข้อความดักขึ้นมาว่ากรอก password ให้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นงานดักเฉยๆนะครับ
ร้านนี้เธอเคยไปกินไหมเธอจะรู้ไหมว่าอร่อยนะกินเสร็จแล้วไปดูหนังกันไหมพอจะรู้ไหมว่าสนุกนะเธอคือหน้ามันกูแค่นะเดินดีๆระวังสะดุดนะ
ถ้ากรอกเหมือนกันก็จะกด register เข้านะครับ
ตอนนี้จะดึกดื่นแล้วนะเก็บคนเดียวไปส่งไหมครับก็แบบว่าฉันอยากกอดเธอฉันอยากจูบเธอฉันอยากเจอเหลือเกิน
แล้วเราก็ไปดูใน database ครับ นี่ครับข้อมูลก็จะเข้ามาอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถเอาข้อมูลนี้เข้าไปล็อกอินได้ครับ
ก็แบบว่าฉันอยากกอดเธอฉันอยากจูบเธอฉันอยากเจอเหลือเกิน
ส่วนโค้ดหน้า register ก็ จะมีประมาณนี้ครับ เป็นการดึง password password 1 password 2 เพื่อเช็คนะครับว่า field ตรงกันหรือเปล่า ส่วนอันนี้จะเป็นการเช็คค่าว่างนะครับ อันนี้ก็คือเช็คค่าเมื่อตรงกันนะครับ จะให้ทำคำสั่งครับ แต่ถ้าไม่ตรงกันนะครับ จะขึ้นว่ากรุณากรอก password ให้เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ที่จริงแล้ว
เป็นแค่บางเวลาที่เราเจอกันไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นไม่เจอวันจันทร์เจอวันอังคารเจอวันไหนไหนก็เหมือนกัน
ควรต้องมาอยู่ในนี้นะครับ ส่วนเมื่อกด cancel นะครับ
เจอเธอบางครั้งมันก็รู้สึกดีบางครั้งฉันเหงาใจไม่มีใครเธอก็ยังอยู่ตรงนี้
cancel ตรงนี้นะครับจะกลับไปหน้า login ครับ
อย่าเพิ่งไปบอกใครเลยมันเป็นความลับของเราทั้งสองคน เป็นความลับของเรานั้นรู้กันสองค
ต่อไปก็จะเป็นหน้า
นวันไหนฉันว่างจะ
เอาหน้า admin frame ก่อนแล้วกันนะครับ
ไปหาเธอไม่ต้องกลัวฉันมีเบอร์อะไรได้ฉันไลน์ไปหา
เมื่อกรอกสถานะเป็นแอดมินนะครับ ก็จะเข้าไปสู่หน้า admin frame ครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกข้อมูลลูกค้ามา edit เลือกข้อมูลลูกค้ามา delete ได้นะครับ แต่สิ่งที่แอดมินยังไม่เห็นในนี้ก็คือ password นะครับ แอดมินยังไม่สามารถเห็น password ของลูกค้าได้ครับ ตรงนี้ปุ่ม reset table เฉยๆครับ อันนี้คือ member table ครับ ส่วนอันนี้คือแอดมินเช็คสถานะรถครับ แอดมินสามารถ insert รถได้ edit ได้ และ delete ได้นะครับ ส่วนนี้คือดูประวัติการทำรายการนะครับว่ามีใครทำรายการเช่ารถหรืออะไรบ้างนะครับ
ไม่บอกก็รู้ว่าอยากโทรหาเดเราไม่อยากผูกมัดเนเหมือนกับตอนนั้นมีเรื่องลับๆเรากลัว
ส่วนโค้ดของหน้า
ความลับของเราทั้งสองแตกอยากให้เธอได้รู้ไว้แล้วเราค่อยมาเจอไหมขอแค่เธออย่าบอกใครเก็บเอาไว้ก่อน
member table นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เฮ้ย admin frame นะครับ ก็จะ ตอนแรกเลยก็คือจะประกาศเรียก connect database นะครับ เพราะเป็นคลาสที่เก็บทุกคำสั่งไว้ในนั้นนะครับ เท่ากับ con เท่ากับ new connect database ครับ แล้วก็เรียก con.condata เชื่อมฐานข้อมูลครับ แล้วก็สั่งให้หน้าเฟรมเนี้ย show table set model show table นี่ก็คือ table ที่ show นะครับ แล้วก็ set model เป็น con.show table member นะครับ show table member ก็จะเป็นคำสั่งประมาณนี้ครับ อย่างแรกเลยคือกำหนดหัวข้อนะครับ กำหนด หัวของ table นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ set หัว table ครับ แล้วก็ทำข้อมูลใน Database ครับ select star from member table นะครับ แล้วก็สั่งให้มันรันโปรแกรมนะครับ แล้วก็ทำสั่ง loop เมื่อเจอข้อมูล เมื่อไหร่ที่คุณเจอข้อมูลจะ loop หนึ่งครั้ง ก็คือถ้าสมมุติว่าผมมีข้อมูลใน Database 10 ข้อมูล มันก็จะวน 10 รอบนะครับ แล้วก็ num เท่ากับอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ pro id เท่ากับ get string id นะครับ ตรง id นี้นะครับก็คือชื่อ field ใน database นะครับเนี่ย first name last name username money แล้วก็ status นะครับ แล้วก็ string row มาเพื่อเก็บค่าพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็ model add row row ก็คือ add แถวนี้เข้าไปครับ ข้อมูลก็เรียงเป็นแถวตามหัวนี้เลยครับ เสร็จปุ๊บเราก็ return model กลับไปเพื่อเรียกใช้ในหน้า admin frame ครับ ส่วนอันนี้ก็เมื่อกดปุ่ม edit นะครับ ก็จะ double money ไว้ เพราะว่า money ไอ้นั้นเป็น string นะครับ money text เป็น string แล้วก็ double id เอ้ย int id ไว้นะครับ แล้วก็ update data member นะครับ ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันของแอดมินที่ใช้อัปเดตข้อมูลของลูกค้านะครับ
ติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัย ไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้
ก็มีโค้ดประมาณนี้ครับ
และกลัวความสูงนี่จะได้หรือไม่แต่เธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่
update member table set อะไรเป็นอะไร แล้วก็ ตามนี้เลยครับ
เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตา
อันนี้คืออีเวนต์เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกตรงส่วนไหนของ show table member เอ้ย show table นะครับ เอาไว้เพื่อเรียก เวลาเราคลิก select item เนี่ยครับ ให้ขึ้นไปด้านซ้าย
มันกำลังบินขึ้นไป
เพื่อเราจะได้แก้ไขข้อมูลได้ง่ายสะดวกสบายนะครับ
เธอรู้ไหมในใจของฉันกลัวจะตาย
ส่วนนี้ login button นะครับ เอ้ย log out button นะครับกลับไปหน้า login ครับ
ขอ เพียงเธอคอยจับมือฉันกุม เอาไว้
reset table ก็คือ reset เผื่อว่ามีข้อมูลที่อัปเดตเงี้ยครับสมมุติว่า
อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันม
ใส่ SSS ไปแล้วกด
ีเธอ
edit member ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันยังไม่อัปเดตก็จะมีปุ่ม reset ใหม่ให้เพื่อดูว่ามีข้อมูลอะไรอัปเดตมาไหมนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น delete by ID นะครับ ก็คือจะให้เลือก ID เลือกตาม ID นะครับ แล้วเวลากด delete มันก็หายไปเลย เช่น ผม delete คนนี้ทิ้งไป ปั๊บ reset หายนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นหน้า admin car frame นะครับ ก็คือหน้าดูสถานะรถ insert รถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะโค้ดคล้ายๆกับของชุดที่แล้วเลยครับ เปลี่ยนแค่ชื่อ database กับ ID ครับ ไม่เปลี่ยนแค่ชื่อ database กับมี insert car ครับ ส่วนหน้า log file นี่ก็เหมือนกับหน้าก่อนๆหน้านี้เหมือนกันครับ แต่หน้า log file จะทำอะไรไม่ได้เลย ได้แค่ดูประวัติของลูกค้านะครับ ต่อไปหน้า customer frame นะครับ customer frame นะครับ จะมีบอก username first name last name แล้วก็ money นะครับ ก็คือเมื่อลูกค้าล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะมีบอกว่า คุณชื่ออะไร คุณ username อะไร คุณ last name อะไร และคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับ โดยลูกค้าสามารถทำได้อยู่ 4 อย่างครับ คือเช็คสถานะรถของตัวเอง กดเช่ารถ เติมเงิน หรือแก้ไขข้อมูลนะครับ อาจจะเริ่มที่เติมเงินก่อนนะครับ เติมเงินนี่จะเป็นระบบการจำลองเฉยๆนะครับ เพราะว่าโปรแกรมของเรานะครับ ยังเป็นโปรแกรมจำลองอยู่ ไม่ได้เอาไปใช้อะไร ไม่ได้มีการเติมเงินจริงได้นะครับ สมมติเรากดเติม 5,000 ใช่ไหมครับ มันก็ขึ้น add 5,000 success แล้วเราย้อนกลับตังเราก็จะเพิ่มครับ ส่วนโค้ดของหน้า add money ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็คือ add ตาม ID ครับ นี่ครับ จะให้ int id กรอก ID และกรอกเงินที่จะ input เข้าไปนะครับ อันนี้ผมเป็นการกำหนดแบบแน่นอนไว้ก็เลย ไม่จำเป็นต้องใช้โค้ดเยอะนะครับ ก็เป็น ID เท่าไหร่ เติมเงินเท่าไหร่ ID เท่าไหร่ เติมเงินเท่าไหร่ ID เท่าไหร่ เติมเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีหน้าแก้ไขข้อมูลนะครับ เราสามารถแก้ได้เฉพาะชื่อ นามสกุล แล้วก็ password นะครับ แต่เวลาจะเปลี่ยน password ให้กด change password ครับ แล้วก็เปลี่ยน เพราะว่าปกติจะล็อกไว้ครับ เผื่อว่าลูกค้ากดผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน username จะเปลี่ยนไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เพราะ username ต้องไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่มีเว็บไหนที่ทำให้เปลี่ยนได้อยู่แล้วครับ สมมติผมเปลี่ยนใช่ไหมครับ ผมอยากเปลี่ยนเป็นชื่อศิวัตร ครับ เรากด cancel ย้อนกลับมานะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นศิวัตรแล้วนะครับ ส่วนหน้าเช่ารถนะครับ ก็จะมีให้เลือกยี่ห้อรถได้ เมื่อกี้ตอน Admin Car Frame ก็ลืมพูดไปนะครับว่ามีให้เลือกยี่ห้อรถได้นะครับ โดยยี่ห้อของเราจะมีแค่ 3 ยี่ห้อเท่านั้นนะครับ เป็น Honda Volvo แล้วก็ Isuzu นะครับ สมมติผมอยากเช่า Honda Jazz ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 นะครับ แล้วผมกดเช่า ปุ๊บ คุณได้ทำการเช่ารถเป็นเวลา 3 วัน ราคาเท่ากับ 1,800 บาทนะครับ การเช่าสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือเช่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็การนำข้อมูลเข้า log file สำเร็จนะครับ เราก็สามารถเช็คสถานะรถของเราได้นะครับ ว่าสถานะรถเราเช่ารถอะไรไว้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ